อ่าครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Hub นะครับผมวันนี้มาอัปเดตการถอนเงินนะครับผม ก็คือถอนเข้า True Wallet นะครับโคตรไวแบบโคตรของโคตรไวอ่ะเออมันเขียนว่า หนึ่งถึงสาม วันนะครับมันถึงจะเข้าอ่ะแต่ว่า ภายในวันเดียวท่านผู้ชมผมถอนตอนบ่ายมันเข้าตอนประมาณ ตอนประมาณน่าจะหกโมงกว่านั่นแหละครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ผมที่แรกผมถ่ายวิธีการถอนแล้วละแต่ว่าดันเผลอมือลั่นไปลบนะครับผมก็วิธีการถอนนะครับ กดเข้ามาไอ้ ตรงหาไอ้ที่หาเงินของเราเนี่ยไอ้รูปเหรียญสีทองอ่ะปกตินะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเห็นคำว่าถอนเงินไหมครับ นี่ตรงนี้ ถอนเงินครับผมกดเข้าไปครับ แล้วก็รอสักครู่ รอมันขึ้นมามันจะขึ้นมาให้เลือกนะครับ ว่า เราจะเอากี่บาทนะครับขั้นต่ำก็คือสามบาทนะครับผม สามบาทแล้วก็สิบห้า หกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแต้มเราไม่ถึงนะ ร้อยต้องใช้ หกล้านมั้งใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เออไม่รู้เออ สับสนไปหมดแล้วเนี่ยเออก็นั่นแหละครับถ้าสมมุติว่าจะถอนสามบาทก็กดคำว่าถอนไปเลยครับผม ผมอันนี้ผมถอนไปแล้วหกสิบบาทครับผม เอ่อไหน นี่ไงเนี่ย เออผมถอนตอนไหนวะ ตอนหกโมงเหรอ เบิกถอนตอนหกโมง อืมอ๋อเออผมออกกะมาครับผมถอนตอนหกโมงเช้านะครับผมมันเข้าประมาณตอนแถวๆบ่ายๆเย็นๆครับผม นี่ พอกดเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมแล้วเราก็กดถอนไปเลย กดถอน รอสักครู่ครับ นี่ครับผม จากนั้นมันจะให้เราผูก เอ่อเชื่อมเชื่อมโยงนะครับ wallet นะครับให้ท่านผู้ชมใส่เบอร์ของท่านไปเลยนะครับผมตอนนี้ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับพอใส่เสร็จปุ๊บก็ถอนเงินแล้วก็รอครับผม อันนี้ผมไม่ถอนนะผมจะเก็บไว้เฉยผมถอนมาหกสิบบาทละนี่ผมจะให้ดู ว่าถอนแล้วมันเข้าจริงๆนะครับผม เดี๋ยว อ่ะโอเคครับผมนี่นะครับผมที่แรกผมมีอยู่ศูนย์บาทนะมันเข้ามาหกหกสิบนะ อ่าเข้ามาหกสิบครับผม ก็ มันไม่แจ้งเตือนผมอ่ะผมเข้ามาปุ๊บผมก็เห็นเลยว่ามันมีอยู่หกสิบครับผม ก็ ท่านใดนะครับสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแล้วกันครับผมวันนี้ยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยยังไม่ได้เตรียมใจเลยเออว่าจะมาอัดคลิปแต่อันนี้มาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเข้าจริงนะครับผม ก็คลิปนี้สวัสดีครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ